สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอะไรคะ
สวัสดีครับ
คุณณัชชาค่ะ
คุณณัชชาอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณณัชชาอยากจะคุยอะไรกับอาจารย์วารินคะ
เอ่ออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเอ่อกรรมอะค่ะเวรกรรมอะค่ะ
ค่ะ
บุญกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญเลยครับ
ถามได้เลยค่ะ
เอ่อสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์วารินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคือว่ามีอยากจะถามนิดนึงอะค่ะว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อได้ทำกรรมไว้ร้ายแรงมากๆ
ครับสวัสดีครับผม
อืม
อย่างเช่นนะคะทำแท้ง
อือฮึ
นะคะ
ครับ
แล้วเนี่ยเอ่อมีคนบอกว่าสามารถที่จะแก้ไขกรรมตรงนั้นได้โดยจะวิธีการสร้างพระก็ดีหรือว่าวิธีการสร้างโบสถ์ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถชดเชยกันด้วยด้วยการทำบุญแบบนี้กลับหรือเปล่าคะอาจารย์
อือฮึ อืม
การชดเชยไม่ได้ครับ บุญส่วนบุญกรรมส่วนกรรมหักล้างกันไม่ได้นะครับ
อืม
ตรงนี้หักล้างกันไม่ได้เลย
แล้วอย่างถ้า
แต่เป็นการขอเอาอโหสิกรรมพอจะทำได้
อ๋อ
นะครับ พอจะทำได้
คำว่าอโหสิกรรม
ถ้าอย่าง
เดี๋ยวผมเสริมคุณนันทานิดนึงนะครับ อโหสิกรรมแล้วผลที่เกิดมาจะเป็นยังไงบ้างครับ
กรรมตรงนั้นก็จะเบาบางไป แต่ยังไงก็ต้องรับผลกรรมอยู่ดี
ยังไงก็ต้องรับ
ครับผม
ครับ คุณนันทาเชิญต่อครับ
อืม เออแล้วเราจะมีวิธีการการทำให้เบาเบาบางลงยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็อันนี้ติดติดกรรมในข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตา
อืม
ครับ
นะครับ คือการฆ่าบอกตรงๆเลยว่าการทำแท้งคือการฆ่าฆ่ามนุษย์นะครับ
ค่ะ อืม
ฆ่าสัตว์ถือว่าบาปฆ่ามนุษย์ยิ่งบาปกว่ายิ่งเลือด
ครับ
อืม
เนื้อเชื้อเชื้อไขของตัวตัวตัวเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บาปหนักเลย
อืม
นะครับ ก็อย่างว่ามนุษย์นะครับ มนุษย์มีปัจจัยสี่ในการของชีวิต
ค่ะ
เช่นเดียวกันจิตวิญญาณก็จะมีปัจจัยสี่ที่เป็นเครื่องรองรับในการที่จะให้เขาอยู่อย่างเป็นปกติสุข
ครับ
นะครับ ในตอนนี้อยากจะแนะนำให้ไปทำในเบื้องต้น คือให้บูชาพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับ ตามวันเกิดของเจ้าชะตา
ของคุณนันทาครับ
หน้าตักอย่างน้อยห้านิ้วขึ้นไปถึงเก้านิ้ว แล้วแต่อันนี้แล้วแต่โอกาสวาระและปัจจัย
อืม
นะครับ จากนั้นผ้าไตรสำหรับพระภิกษุสงฆ์หนึ่งชุด สังฆทาน สังฆทานนี้ก็ต้องมีเป็นภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องปัจจัยต่างๆนะครับ
อืม อือฮึ
ค่ะ
ครับ อีกทั้งยาสามัญประจำบ้าน เสื้อผ้า เสื้อผ้านะฮะ ก็มีทั้งกางเกงทั้งกับกระโปรงนะฮะ
เสื้อผ้าเป็นเสื้อ
ครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแล้วแต่เรานะแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีบ้านที่แบบเป็นเหมือนเจ้าที่เนี่ยหนึ่งหลัง
อืม
นะครับแล้วก็มีตายายหนังสือธรรมะ
อ๋อ
ทันไหมครับ
จดทันไหมคะ
ค่ะ
หนังสือธรรมะหนึ่งฉบับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีธรรมะอีกฉบับหนึ่งที่ชื่อว่าธรรมะมหาวิบากหรือวิบากกรรม ซึ่งธรรมะตรงนี้เมื่อเรานำของทั้งหมดนี้นะไป ถวายกับพระภิกษุสงฆ์ให้อุทิศให้กับบุตรที่เคยไปทำแท้งหรือไปฆ่าเขา
อืม
ให้เขาส่งอานิสงส์ผลบุญกุศลนี้ไปยังบุตร
ค่ะ อืม
ผู้นั้นให้ได้รับขณะที่ไปทำให้กล่าวนามของเขาไว้ด้วยคือตั้งชื่อเขาไว้ไว้ด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ ว่าอานิสงส์ตรงนี้ก็ขอมอบให้กับลูกเช่น
อืม
ชื่อกอชื่อขอ
อืม
ให้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ให้ไปอยู่ในบ้านในวิมานพร้อมกับตายายที่เราไว้ในบ้านด้วยนะฮะแล้วบอกให้ศึกษาธรรมะ ให้ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ
อืม ครับ
นะครับพุทธมามกะ แล้วก็ขออโหสิกรรมที่มีต่อกันและกันด้วย
อือฮึ
นะให้ขอตรงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการ ที่คลายกรรมในเบื้องต้น
ค่ะอาจารย์
อือฮึ
ครับแล้วส่วนการสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์หรืออะไรก็ตามนะครับสร้างพระประธานเนี่ยอันนั้นเป็นอานิสงส์เป็นผลบุญของคุณ นะครับของผู้ที่ได้สร้างที่ได้กระทำจะเป็นบุญที่ก่อเกิดในปัจจุบัน จนถึงกระทั่งในภพหน้านะครับ
อืม
ค่ะ